ค่ะคลิปนี้นะคะในช่วงฤดูใบไม้ผลิแบบนี้นะคะใกล้ๆจะเข้าตรุษจีนนะคะแพทย์แผนจีนมีแนวทางในการดูแลอวัยวะตับยังไงเนื่องจากอวัยวะตับเนี่ยถ้าดูตามหลักปัญจธาตุก็คืออยู่ที่ธาตุไม้ก็จะอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะหมอเหมียวกับหมอน้ำใจจะมายกตัวอย่างสมุนไพรแล้วก็แนวทางในการดูแลตัวเองให้ฟังค่ะหมอเหมียวขอเริ่มจากฟังก์ชันแรกของอวัยวะตับก็คือการดูแล <coughs> พลวัตของชี่นะคะก็คือทิศทางการไหลเวียนของชี่ ซึ่งสาเหตุที่จะทำให้ทิศทางการไหลเวียนของชี่ติดขัดเนี่ยก็อาจจะมาจากความเครียดความกดดันหรือว่าพลังงานของชี่ที่ตับไม่พอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถเลือกสมุนไพรหมอเหมียวยกตัวอย่างมา3อันที่คนไทยจะสามารถหาได้ง่ายๆนะคะอันดับแรกก็คือเก๊กฮวยค่ะเก๊กฮวยจะออกฤทธิ์ที่เส้นลมปราณปอดกับตับนะคะแล้วก็จะช่วยในการระบายความร้อนระบาย ความร้อนของตับช่วยลดอาการร้อนในแล้วก็ช่วยลดความร้อนที่สายตานะคะอันที่2ก็คือใบมิ้นนะคะใบมิ้นจะออกฤทธิ์ที่เส้นลมปราณปอดและตับนะคะก็จะช่วยระบายความร้อนแล้วก็ช่วยลดอาการร้อนในได้เช่นกันอันดับที่3ก็คือ เปลือกส้มที่เป็นส้มลูกเล็กนะคะจะมีส้มผลใหญ่กับส้มผลเล็กส้มผลเล็กเนี่ยเราเรียกว่าชิงผีนะคะชิงแปลว่าสีเขียวผีก็หมายถึงเปลือกนะคะชิงผีเนี่ยจะออกฤทธิ์ที่เส้นลมปราณม้ามและเส้นลมปราณตับนะคะก็จะมีสรรพคุณในการทำให้การไหลเวียนของชี่ที่ตับเนี่ยไหลแบบไม่ติดขัดทำให้โฟลว์มากขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยระบายพวกเสมหะได้นะคะนอกเหนือจากการใช้สมุนไพรเหล่านี้นะคะอาจจะชงเป็นชาหรือว่ามาประกอบอาหารก็ได้นะคะถ้าเป็นใบมิ้นท์กับเก๊กฮวยก็ทำเป็นชาแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเปลือกส้มเล็กๆเนี่ยเราอาจจะมากินแทนเปลือกส้มอย่างนั้นก็ได้นะคะแล้วก็ การออกกำลังกายเพื่อช่วยระบายความเครียดหรือว่าการเขียนไดอารี่ที่ระบายความในใจหรือความเครียดออกมาใส่กระดาษหรือว่าการพบปะเพื่อนเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันก็อาจจะช่วยทำให้ความเครียดแล้วก็ทำให้พลวัตการไหลเวียนของชีดีขึ้นนะคะต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันต่อไปก็คือฟังก์ชันของตับที่ช่วยในการกักเก็บเลือดจะให้คุณหมอน้ำใจเป็นคนอธิบายนะคะ
ค่ะในมุมมองแพทย์แผนจีนนะคะ ตับจะมีหน้าที่กักเก็บเลือดนะคะ หากเส้นลมปราณตับมีการติดขัดนะคะไหลเวียนได้ไม่ดีตับทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่การกักเก็บเลือดก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมียกตัวอย่างสมุนไพรที่ช่วยทำให้เลือดของเราบำรุงเลือดของเราดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างแรกก็ค่ะ ก็คือตังกุยนะคะ ตังกุยจะเข้าสู่เส้นลมปราณตับม้ามแล้วก็หัวใจนะคะ จะช่วยบำรุงเลือดค่ะ กระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะระงับอาการปวดเหมาะสำหรับอาการปวดประจำเดือนค่ะ หรือว่าในผู้หญิงที่มี ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ แต่ควรใช้อย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่าตังกุยเนี่ยค่ะสามารถกระตุ้นฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ไม่เหมาะกับผู้ที่มีภาวะช็อกโกแลตซีสต์นะคะ หรือถุงน้ำในรังไข่ค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็คือเกากี้ค่ะ เกากี้ก็จะเข้าสู่ลมปราณตับและก็ไตนะคะ เกากี้นอกจากจะช่วยบำรุงเลือดแล้วนะคะ ก็ช่วยบำรุงสายตาค่ะบำรุงสารจริงนะคะ ช่วยทำให้เลือดดีขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากสมุนไพรที่แนะนำไปแล้ว การนอนหลับให้เพียงพอนะคะ ก็ช่วยทำให้เลือดของเราดี การไหลเวียนเลือดดีมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงการใช้สายตาอย่างพอดีนะคะ หากใช้สายตามากเกินไป พอเลือดไปเลี้ยงที่ตาเยอะๆใช่ไหมคะ เลือดของเราก็จะยิ่งน้อยลงเช่นกันค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราใช้สายตาเยอะแล้วเราอยากพักสายตาบ้าง คุณหมอน้ำใจแนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ถ้ารู้สึกตาล้านะคะ ลองหาต้นไม้สีเขียวๆวางข้างโต๊ะนะคะ เราสามารถแบบมองไปที่สีเขียวๆบ้างตาเราก็จะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้การกินอาหารก็สำคัญนะคะ แนะนำเป็นทานอาหารผักใบเขียวค่ะ ที่มีธาตุเหล็กเยอะๆนะคะ
โอเคค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็น how to ในการดูแลอวัยวะตับที่เหมาะกับฤดูกาลนี้ก็คือฤดูกาลใบไม้ผลินะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ